เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat and Travel
สวัสดีนะเจ้าพวกผมท่านชายแต่วันนี้อยู่ในช่วงเมนูง่ายๆกินในช่วงกักตัวนี้เราก็จำไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าคลิปเลย วันนี้เราจะมาทำเมนูราดหน้ารวมมิตร แบบเส้นกรอบ <coughs> วัตถุดิบเราก็จะมีเนี่ย เป็นกุ้งแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยหาซื้อได้ง่ายตามร้านหมูกระทะ คือเวลาเราไปตลาดเนี่ยมันมาแล้วจ้าพอหลังจากเราทอดไปเรื่อยมาเส้นมันจะติดกันเป็นแพแล้วเดี๋ยวเราทำการพลิกเพราะว่า เดี๋ยวเส้นมันจะไหม้เพราะเราต้องการทำให้กรอบสองด้านเห็นไหมเห็นไหมความสวยมันได้เห็นไหม อย่างเงี้ยนิดเดียวทำเล็กหน้า แล้วการเส้นให้กรอบแบบนี้เดี๋ยวพอเราทอดไปเส้นพอเส้นกรอบใช่ไหมเราจะนำเส้นไปหั่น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 แล้วก็ทำการนำน้ำราดหน้ากับเครื่องราดข้างบนเราจะทำการผัดเครื่องของเรา เราก็ทำการ จุดไฟอุ้ยควันมาแล้วอ๋อน้ำมันมันย้อนลงไป เราก็นำเครื่องทุกอย่างเพราะเครื่องทุกอย่างมันมีน้ำของมันนะมันจะกระเด็นนิดหน่อยใส่ลงไปเลย ยกเว้นกุ้ง สวัสดีนะเจ้าพวกผมท่านชายแต่ วันนี้อยู่ในช่วงเมนูง่ายๆกินในช่วงกักตัวนี้เราก็จำไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าคลิปเลย วันนี้เราจะมาทำเมนูราดหน้ารวมมิตร แบบเส้นกรอบ <coughs> วัตถุดิบเราก็จะมีเนี่ย เป็นกุ้งแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยหาซื้อได้ง่ายตามร้านหมูกระทะ คือเวลาเราไปตลาดเนี่ยมันจะมีที่ขายหมูกระทะเราก็ซื้อทุกอย่างเนี่ยเราอยากใส่อะไรเราก็หยิบหยิบหยิบมาเดี๋ยวเขาจะชั่งนะ เป็นร้านที่ขายหมูกระทะอันนี้เราก็จะใช้กุ้ง หมูสไลด์สามชั้นแล้วก็มีหมูหมักมี <coughs> เนี่ยปลาหมึกกรอบลูกชิ้นแล้วก็ผมจะใส่เป็นเห็ด นะ นี่ผมจะใส่เป็นเห็ด ถ้าบ้านใครไม่มีเห็ดแบบนี้ ก็เป็นผักคะน้าได้แต่ผมไม่ชอบกินผักคะน้าก็จะเป็นเห็ดไป แล้วก็เราจะมีซีอิ๊วขาว <coughs> ใช้ซีอิ๊วขาวนะ นี่ ใช้ซีอิ๊วแบบนี้ แล้วก็ใช้เนี่ยเต้าเจี้ยว แล้วก็เป็น นี่ซอสถั่วเหลืองนี่แค่นี้เอง ทำเมนูราดหน้าเส้นกรอบจ้า <coughs> ทำจำได้แล้วทำเมนูง่ายๆกินที่บ้านในช่วงกักตัวจ้าเดี๋ยวเรามาทำเมนูราดหน้าเส้นกรอบรวมมิตรกันเลยจ้า แรกเราจะทำราดหน้ารวมมิตรเส้นกรอบแรกจุดไฟก่อนเพราะเราจะทำการทอดเส้นใหญ่นะวันนี้ผมใช้เป็นเส้นใหญ่ ใครมีเส้นอะไรก็ใช้ได้หรือใครไม่อยากทำเส้นกรอบแบบผมก็ได้ ก็ไปทำเส้นแบบอื่นได้ อ่าเดี๋ยวรอไฟติดสักครู่ มาแล้ว เราก็ทำการใช้ไฟแรงก่อนนะเพราะว่าเราจะต้องการให้น้ำมันเดือด ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะมากพอแล้วเราแค่ทอดเส้นให้มันกรอบ ตามจริงถ้าเราทำเส้นธรรมดาก็ได้ก็แค่นำเส้นไปคลุกซีอิ๊วดำก็ผัดผัดผัดก็ได้แล้วแต่ผมอยากกินเส้นกรอบ ชอบเลยที่กรอบกรอบ โอเคเดี๋ยวผมใส่หมดเลย <coughs> เส้นนี้ยี่สิบบาทนะเนี่ยยี่สิบบาทใช้ได้เยอะ โอเค ซื้อเส้นยี่สิบทำได้หลายเมนูนะจะบอกให้ บอกให้นี่ปั๊บ พอหลังจากนี้นะน้ำมันเนี่ยน้ำมันเขาเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการนำเส้น นำเส้นของเรานะมา มานี่ก่อนเลยขยำขยำเพราะว่า เส้นพวกนี้มันอาจจะติดกัน เราก็ทำการวางลงไปอย่างนี้นี่ เป็นเส้นกรอบเดี๋ยวมันจะกรอบมันเอง นะเราก็ทำการทอดเส้นไปทอดเส้นไปสักพักหนึ่งให้เส้นมันมีความเหลืองความกรอบแบบเกรียมๆหน่อยแต่ไม่ไม่ไม่ไหม้นะ มาแล้วจ้าเนี่ย เราก็ทำการทอดเส้นเพราะว่าไฟ มันกระตุกกระตุกนิดนึง เตาแก๊สใหม่ใช้ยาก เนี่ยเราก็ทำการกดไปอย่างนี้ เพราะว่าเส้นมันแข็ง มันเพิ่งออกจากตู้เย็นไง หรือว่าใครเอาไปนึ่งก่อนก็ได้ แต่ผมว่าแบบนี้เลย เนี่ยเราก็ทอดเส้นไป เราต้องการทำเส้นกรอบ เดี๋ยวมันก็จะกรอบของมันเอง เดี๋ยวเครื่องเครื่องเราก็จะทำการผัดนะ ผัดแล้วก็นำมาราดตัวเส้นกรอบของเรา แล้วก็ผัดไปได้ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยว เนี่ยจะเส้นมันก็นิ่มพอโดนน้ำมันแล้ว โอเค เดี๋ยวเราขอทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ให้ตัวเส้นมันมีความกรอบ กรอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะนำเครื่องเนี่ย เราก็นำเส้นไปพักไว้ก่อน พักไว้ พักนะ พักไว้ก่อนสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ ทำการใช้กระทะเดิมเนี่ยเห็นไหม ทำราดหน้าเส้นกรอบรวมมิตรไม่ต้องใช้กระทะใหม่กระทะเดิม <coughs> แล้วก็นำมา ผัด นำเครื่องทุกอย่างมาผัดแล้วก็นำน้ำมาใส่ถ้าบ้านใครมีน้ำซุปก็จะดีแต่ผมใช้เป็นซุปคนอร์มันง่าย มันง่าย นี่นี้เราก็ทำการทอดเส้น เห็นไหม ทอดไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งเส้นมันก็จะมีความกรอบ ขอตัวทอดเส้นก่อนเจอ มาแล้วจ้าพอหลังจากเราทอดไปเรื่อยมาเส้นมันจะติดกันเป็นแพแล้วเดี๋ยวเราทำการพลิกเพราะว่า เดี๋ยวเส้นมันจะไหม้เพราะเราต้องการทำให้กรอบสองด้านเห็นไหมเห็นไหมความสวยมันได้เห็นไหม อย่างเงี้ยนิดเดียวทำราดหน้า เราต้องการเส้นให้กรอบแบบนี้เดี๋ยวพอเราทอดไปเส้นพอเส้นกรอบใช่ไหมเราจะนำเส้นไปหั่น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 แล้วก็ทำการนำน้ำราดหน้ากับเครื่องราดข้างบน <coughs> ถ้าใครชอบ ใส่ผักคะน้าก็ใส่ได้ แต่ก็ผมไม่ชอบจริงๆ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วยและกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งอย่าลืมฝากช่องอีกช่องหนึ่งของผม น้องแต่ cover เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงเพราะๆกันในช่องนั้น นะแล้วก็อย่าลืมนะ ไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสปิดปากนะใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างไม้ล้างมือ ห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ด้วยจ้าเห็นไหม เห็นไหมเส้นกรอบแล้ว เดี๋ยวเราทำการ สะเด็ดน้ำมัน เพราะตอนนี้เราต้องการทอดเส้นให้กรอบนะแต่ข้างในมันยังมีความหนึบๆอยู่ เดี๋ยวต้องคอยๆดูเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเราไม่คอยดูเนี่ยเดี๋ยวมันไหม้เส้นมันไหม้ โอเค เราก็นำ ดับไฟออก เตานี้มันก็แบบว่าทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย นี่เราก็ทำการ สะเด็ดน้ำมันเห็นไหมเส้นมันจะได้แล้วเป็นลักษณะแบบนี้ ใช้ได้ เดี๋ยวเราทำการผัดเครื่อง ผัดเครื่องคือเราก็ใช้น้ำมันเดิมแบบผัด อืมใช้น้ำมันเดิมผัด เดี๋ยวเราเอาน้ำมันออกนิดนึงเพราะว่าเราจะผัดเครื่องราดหน้า โอเคนี่ ใส่น้ำมันแบบนี้น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดเครื่องราดหน้าของเรา
ทำการผัดเครื่องของเรา เราก็ทำการ จุดไฟควันมาแล้วอ๋อน้ำมันมันย้อนลงไป เราก็นำเครื่องทุกอย่างเพราะเครื่องทุกอย่างมันมีน้ำของมันมันจะกระเด็นนิดหน่อยใส่ลงไปเลยยกเว้นกุ้ง กุ้งสุกง่ายใส่ใส่ทีหลังได้ ใส่พวกหมูพวกอะไรไปก่อน หรือใครอยากใส่กระเทียมเจียวก็ได้กระเทียมเจียวเพิ่มกลิ่นหอมนะเนี่ยเราก็ผัดเครื่องไปเดี๋ยวเราเอาน้ำซุปมาเติมถ้าบ้านใครไม่มีน้ำซุปก็น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไป หมูละไฟแรงแล้ว ไฟแรงแล้ว จะมีเห็ดติดมาไม่เป็นไรพอหลังจากเราผัดไปสักพักนะเดี๋ยวเราจะใช้แป้งมันด้วยเลยเมื่อกี้ลืมบอกว่าต้องมีแป้งมันด้วย เดี๋ยวเราทำการใส่ทุกอย่างลงไปหมดเลยกุ้งกุ้งก็ใส่ไปกุ้งมันสุกง่ายอ่า แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำซุปเข้าไป ถ้าใครไม่มีน้ำซุปก็น้ำเปล่าก็ได้เพราะว่าเนี่ยอันนี้ผมจะใส่น้ำเปล่าว่าในตัวหมูกระทะเนี่ยเขาหมักมาแล้ว เขาหมักมาแล้วพอหลังจากเขาหมักมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีรสชาติของมันอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราขอเติมน้ำเปล่าสักนิดนึงจ้า
เราจะพอหลังจากเราผัดเครื่องเสร็จแล้วเราดับไฟแล้วเดี๋ยวเราจะตักเครื่องเนี่ย ออก เราจะตักเครื่องทุกอย่างออกเพราะว่าเราจะทำ น้ำซุปเนี่ยเห็นไหมพอผัดผัดไปมันจะมีน้ำออกมา น้ำพวกนี้ก็เอาไปเป็นน้ำซุปได้เลย ไปเป็นน้ำซุปมันจะเพราะหมูพวกนี้หมักแล้วไง เราไม่ต้องเติมขนงขนอเทน้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยก็ได้เดี๋ยวเราทำกัน ขออนุญาตตักก่อนนะจ๊ะพอหลังจากเราตักทุกอย่างออกมาแล้วนะ เราก็ทำการเปิดไฟ เพราะว่าเราได้แล้วเห็นไหม ไอ้น้ำจากหมูกระทะเนี่ยมันก็คือน้ำซุปชั้นดี นี่น้ำซุปชั้นดีแล้วเราก็ทำการเติมน้ำเปล่าลงไปไม่ต้องเยอะนะ ไม่ต้องเยอะกะเอาอ่าประมาณแค่นี้พอ อ่าเติมน้ำเปล่าเข้าไป แล้วเราก็จะทำการปรุงรส โดยการใส่ซีอิ๊วลงไป เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดนึงไม่ต้องเค็มมาก เพราะเดี๋ยวนี่ไง เพราะเดี๋ยวใส่นี่ลงไป เต้าเจี้ยวมันก็จะมีความเค็มอยู่ เต้าเจี้ยวไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเค็มอ่าประมาณนี้ แล้วก็เต้าเจี้ยวนิดหน่อยแล้ว แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาล น้ำตาลเพื่อให้ความหวานไปเล่มไปเล่ม โอเค แล้วเราก็ทำการคนเข้ากันแล้วก็ทำการนำน้ำเปล่าผสมแป้งมัน เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มสีนิดนึงนะ โดยการใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง ผมต้องการให้สีเข้ม นิดเดียว จบเลย นี่สีมันจะเข้มได้นะเห็นไหม แล้วต่อไปนะเราก็จะทำการนี่ก่อน นำแป้งมันมาตีกับน้ำ อ่ามาแล้วเดี๋ยวผมขอใส่นิดนึงนะน้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ผม ใส่นิดนึง นี่ผมเอาแป้งมันตีกับน้ำแล้วนี่ ตีน้ำเลย ตีกับน้ำแล้วทำการใส่ลงไปมันจะข้นเลย เดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึง โอเค เปิดไฟนะเราก็ทำการใส่แป้งมันลงไป ค่อยๆใส่ลงไปนะ ใส่ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเราคนก่อนถ้ามันเหนียวแล้วเดี๋ยวเราก็ ทำการใส่ได้อีก อันนี้คือมันยังไม่เหนียวต้องเติมอีก นิดนึงนี่ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยคนเพราะเดี๋ยวมันเหนียวมากมันก็ไม่อร่อย นี่กำลังดีแล้วกำลังดี โอเค ผมต้องการความเหนียวเหนียวหน่อย อันนี้กำลังนี่ บดเลยพอดี เหนียวกำลังพอดีแล้วเดี๋ยวเราทำการนำเครื่องทุกอย่างมาผัดรวมกันแล้วก็ราดเลย เฮ้ยกำลังดีเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นความเหนียวไหมเอาละหลังจากเรา ทำการทำน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะ ว่ารสชาติได้ป่ะ รสชาติได้แล้ว แล้วเราจะนำเครื่องทุกอย่าง ผัดลงไปนี้ ผมได้ทำการหั่นเส้นเรียบร้อยแล้วนี่เส้นกรอบ นะ นี่นะเราจะทำการใส่เครื่องทุกอย่างลงไป ตกแต่งจานให้สวยพร้อมรับประทานจ้า ราดหน้ารวมมิตรเส้นกรอบ ใครชอบผักคะน้าก็ใส่ไป เห็นไหมง่ายนิดเดียว ทำเมนูง่ายๆกินที่บ้านในช่วงกักตัว อ่า เป็นไง ผัดผัดโพโพ โอเคเราก็ทำการให้มันเดือดนิดนึง ใช้ละ ก็หลังจากใช้ได้แล้วเราจะทำการ ราดลงไปในตัวเส้นของเรา เนี่ยปรับกล้องอ่ะ อ่าราดลงไปเลย น้ำเยิ้มๆ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ได้ ใส่แครอทก็ได้หรือว่าใส่อะไรนะ ถั่ว อะไรนะข้าวโพดอ่อนได้หมดเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ามาแล้วนี่ราดหน้าเส้น ราดหน้ารวมมิตรเส้นกรอบจ้านี่มากุ้งเป็นตัวตัวเลยจ้า มานะเราชิมกันในครัวเนี่ยเนี่ยอยากให้ดูราดหน้าของเรา โอ้ยน้ำมันจะหกน้ำมันจะหกน้ำมันจะหก นี่มื้อเช้าเลย ชิมน้ำก่อน อืม โคตรอร่อยใครอยากปรุงเปรี้ยว ก็ไปเติมน้ำส้ม เติมน้ำตาลได้นิดหน่อยแล้วก็เติมพริก นี่เครื่อง จัดเครื่องหมูหมู เส้น อืม โคตรอร่อย อืม อร่อยนะ นี่แค่ เห็ดเส้นแล้วก็ลูกชิ้น อืม อื้อหือ นี่ใช้มือถือถ่ายนะ นี่กุ้งกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ อื้อหือกุ้งเด้ง กุ้งเด้งเด้ง วันนี้เราซื้อแบบเป็นกุ้งเป็นๆมาเลยนะ อยากดูเส้น อืม อืมเส้นกรอบ กรอบจริงเลยจริง เดี๋ยวผมรีบกินก่อนเดี๋ยวโดนแย่ง อืมพอแล้วมั้งครับ คำสุดท้ายแล้วปลาหมึกกรอบหน่อย เดี๋ยวมาเดี๋ยวโดนแย่ง ไป จัดคำโตๆครับโอ้โอ้ ใครชอบเส้นเยอะก็ใส่เส้นเยอะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เฮ้ยใครไม่ชอบเส้นเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะ อืม เออเลย เห็นไหมอยู่บ้านก็มีอะไรทำเยอะ เรียนเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะนั่นคือเนี่ย สังกะสีโดนลม อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยใครต้องการสินค้ามือสองไปดูได้ที่เพจบุญมีนะ คำสุดท้ายแล้ว นี่จัดนี่เลย หมูชาบู ปากกูใหญ่ เมื่อกี้เคอรี่โทรมา สั่งของ สั่งของแต่งห้องทำงานใหม่เดี๋ยวรีวิวให้ดูวันหลังรีวิวห้องทำงานใหม่ บ๊ายบาย